ขอโทษนะที่ไม่ได้ทำคลิปนาน ขอโทษด้วยนะคะเป้ที่ไม่ได้ทำคลิปนาน ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ทำคลิปนาน ผมจะมาขอมาสู้กับเพื่อนนะคะ นี่ลองคนนี้ อืม อุ้ย damage เยอะเกิน นี่คนนี้คนนี้ ใครอยากให้ใช้ตัวไหนบ้างมีเพียบเลยฮะ ใครใครใครอยากให้ใช้ตัวไหนบ้างมีเพียบเลย เดี๋ยวผมจะไปสู้กับเพื่อนดู นี่ ผมจะลองไม่ใช้นาฬิกาดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใช้สมบัติอื่นดู นี่ ลองใช้สมบัติอื่นดู ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ทำคลิปนาน ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วย อือหือโดนผลักคู่เลย อือหือ อือหือ เดี๋ยวเวลาใส่ต่อไป อันนี้เราไม่ใช้นาฬิกาดูนะฮะ อือหือ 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 ผมจะไม่เร่งเวลานะ เผื่อทีมันเร็วเกิน อือหือ โอ้โห คาเฟ่จะแตกแล้วทุกคน อือหือ อือหือ อือ อือหือ อือหือ เรียบร้อย คาเฟ่แตก เฮ้ย คาเฟ่แตกได้ไง เฮ้ย แตกเฉยเลยคาเฟ่ อืม ผลักแล้วผลักกลับไม่เอาด้วย ผลักแล้วผลักกลับ อือหือ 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 โอ้โห มาตีพีว่านาเฉยเลย อืม และเบอร์รี่ปิดเกมไป มา มาดูตอนที่ผมใช้นาฬิกาดูนะฮะ อ่ะ ไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ เปิดประมาณนี้ก็เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาลองสู้กับเพื่อนอีกคนนึง นี่นี่คนนี้คนนี้ โอ๊ย กดผิด โอ๊ย กดผิดเฉยเลย กดผิด นี่นี่นี่เรามาสู้กับคนนี้ดู เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้ นี่นี่คนนี้ คนนี้ เออ เดี๋ยวจะลองไม่ใช้เพียวดูว่าจะเป็นยังไง
How dare!
อืม ใช้ตัวไหนดี
Don't worry,
ใช้ ตัวนี้ก็แล้วกัน
I'll guide you through this.
เอ๊ะ พลังก็น้อยแฮะ ใช้ก็ใช้อีกตัวหนึ่งแล้วกัน อืม ตัว นี้
My tribe has even bested dragons!
ตัวนี้ก็แล้วกัน
You chose the wrong king!
อันนี้เราไม่ใช้เพียวดู
It's over for you.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ้าหญิงจะตายแล้ว เจ้าหญิงจะตายแล้วทุกคนให้ให้อภัยด้วยเจ้าหญิงจะตายแล้ว เจ้าหญิงจะตาย
Over for you.
เฮ้ย
King's blessing.
โอ้ เฮ้ยเกินเกินเฮ้ยเดี๋ยวลองเล่นเวลานิดหน่อยดูอือหือโอ้โห
Only I trained harder.
ไม่ได้อ่ะไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวจะลองมาใช้พีไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวจะลองมาเอิมตัวนี้ดิเอา สมุนไพรมา
Energy today.
เอาตัวนี้ออก
Gosh, do we really have to do this?
ใครที่ยังไม่เคยใช้กาเดี๋ยวผมจะมาใช้ให้มันช่วยลด cooldown นะนาฬิกาน่ะมันช่วยลด cooldown มาลองดูว่าใครจะชนะลดเสียงนิดนึงมาดูว่าใครจะชนะ
It's over for you. For the way. Sprouts grow.
เฮ้ ย
Drink.
เฮ้ยอีกแล้วเจ้าหญิงเฮ้ยเจ้าหญิงฉันเอ้ยเรียบร้อย
It's over for you. For the way. I need a drink. Sprouts grow.
อืม
Out of my way!
เกินเกินเกินไป
Drink. I'll smash you all!
เกินไปเฮ้ย
Out of my way!
เฮ้ยเกินเฮ้ยขนาดสมุนไพร ก็ยังฮีไม่ติดอ่ะโอ้โหนางฟ้าคลื่นกระทบใต้ฝันที่สองหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองนี้ดูเดี๋ยวผมจะลองนี้ดูว่าจะเป็นยังไงอืมอยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่ไหนอืมอันนี้ไงอ่าเดี๋ยวลองใช้เพียว
This can't be the end.
ดู
Curious what I'm capable of?
เดี๋ยวลองใช้เพียวดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองใช้เพียวดู
Any conflict can be resolved through conversations.
ลองใช้เพียวดูว่าจะเป็นยังไงลองดูลองดูว่าจะโกงแค่ไหน
It's over for you.
For the I will not falter!
เอ้ย พุ่งชนเกาะ พุ่งไปชนเกาะเฮ้ย ผัก
It's over for you.
ไม่ ยื้อไว้ก่อนไม่
I will not falter!
อีกแล้ว เฮ้ยไม่ได้อ่ะ ไม่ได้
Watch out for
ตาย ตาย
I will not falter!
โอ้ย เฮ้ยเหลือสามตัว
Is everyone safe and uninjured?
อีบ้า เฮ้ย เกินเกิน โอเคขอพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะลองกับคนอื่นดู คนนี้เอ็มคนนี้สู้ไปแล้วโอเคไปต่อ โดดนานนิดนึงโอเค ลองหน่อยสิ เหลืออีกสี่นาที เหลืออีกสี่นาที ใส่นี่ก่อน ตอนนี้อยู่ที่ด่านเอิม อ่าอยู่ที่ด่านเก้าปราสาทลอยฟ้า อุ้ยกดผิด อืม เฮ้ยจะเล่นอะไรดีเนี่ย เล่นมังกรดีไหมนะเฮ้ยมังกรไม่อยากเล่นเลย อืม เฮ้ยคนนี้ออนไลน์ โอ้ย เฮ้ยคนนี้มีน้ำแข็ง
I don't want to this way, everyone.
Gosh, do we really have to do this?
ลอง ดูว่าจะยังไง เฮ้ยไม่กล้าสู้อ่ะไม่กล้าสู้ ไม่กล้าสู้อ่ะไม่กล้าสู้เฮ้ยไม่กล้าไปดีกว่าไม่กล้าสู้เลย เฮ้ยกดผิด อ่ามีที่จัดวางตรงนี้ ตอนนี้ โอ้ยจะได้น้องตายแล้วอ่ะอีกแค่เศษเดียวก็จะครบแล้วจะได้อยู่แล้วอ่ะอีกแค่เศษเดียว ก็เออ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ ถ้าเกิดผู้ติดตามครบเก้าคนผมจะมาเล่นโปเกมอนให้นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย